โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะให้เมะเราก็มาอยู่เกม Gundam Battle Operation สอง กับตัวจิมตาเดียวที่ขอกันมานะครับผมว่าไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะพี่ จิมตาเดียวตัวนี้คือจิม Camouf นะครับผม เป็นจิมที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยกองทัพซีออน ไม่ใช่กองทัพสหพันธ์นะครับผม เป็นจิมของเกที่กองทัพซีออนนั้นสร้างขึ้นมาครับผม โดยสร้างขึ้นมาจากการเก็บกู้ซากของจิมในการรบครับผม แล้วก็เอาข้อมูลของจิมตัวนั้นมาสร้างขึ้นมาเป็นตัวนี้นั่นเองครับผม ข้อมูลในที่นี้เนี่ยคือข้อมูลสัญญาณแบ่งฝ่ายเท่านั้นนะครับผม สัญญาณแบ่งฝ่าย เพื่อให้ตัวนี้เนี่ยกลายเป็นไส้ศึกในการรบนั่นเอง เออ เป็นไส้ศึกในการรบนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการปลอมแปลงสัญญาณแบ่งฝ่าย ให้มองว่าศัตรูเนี่ยเป็นพวกเดียวกันกับเราครับผม ไปอืม
中継地点の制圧
แรงซะเหลือเกินนั่นนาย ข้อเสียของมันก็มีอะนะ ข้อดีคือเราสามารถปลอมแปลงสัญญาณได้ใช่ป่ะ แต่ข้อเสียของมันคือเกราะของมันนั่นเองครับผม ถึงแม้ว่าจะเป็นการเอาข้อมูลของจิมมาก็จริง แต่ว่านะ วัสดุที่ใช้สร้างเนี่ยเป็นวัสดุที่ใช้สร้างพวกแซกนะครับผมกับซูดานครับ ก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นจิมที่มีเกราะบางที่สุดนะก็จิมเก๊อะเนาะ <laughs> ทำใจจิมเก๊รวมไปถึงแหล่งพลังงานด้วยนะครับผม แหล่งพลังงานเนี่ยก็จะอ่อนกว่า แหล่งพลังงานก็ใช้ตัวของแซกกับซูดานเหมือนกัน ทำให้หุ่นตัวนี้เนี่ยไม่สามารถใช้อาวุธ beam ได้นะครับผม เราเห็น beam saber ที่แปะอยู่ด้านหลังไหมครับผม ไอ้นั่นน่ะเป็นแค่ prop เครื่องประดับของปลอมนะครับผม เราไม่สามารถใช้ beam ได้ ก็นะ ถือไอ้ถือขวานไปแทน <laughs> เออ ถือขวานไปแทน ใช้ beam ไม่ได้ เออ
味方が敵モビルスーツ撃破。
ล่วงไปแล้วอะ <laughs> แหมแหมแหมหลักการทำงานของสัญญาณแบ่งฝ่ายเนี่ยคือเราจะไปจะต้องเข้าใกล้ศัตรูในระดับหนึ่งครับผม
出撃の場所と方法を選択してください。
พอเข้าใกล้ศัตรูในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยสัญญาณแบ่งฝ่ายก็จะเปลี่ยนไป
味方が敵モビルスーツ撃破。
เราก็จะกลายเป็นพันธมิตรของฝ่ายศัตรูแทน เออ
出撃お願いします。
แต่ว่าในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยฝ่ายศัตรูเห็นเราเป็นพันธมิตรแล้วก็จริงนะ แต่ว่าพันธมิตรของเราเนี่ยก็จะเห็นเรากลายเป็นศัตรูด้วยเหมือนกันครับผม นั่นคือข้อเสียของในเนื้อเรื่องนะ แต่ในเกมเนี่ยจะไม่เป็นอย่างนั้นครับผม ในเกมก็เปลี่ยนสัญญาณแบ่งฝ่ายได้เหมือนกัน แต่ว่าเรามองไม่ออกเลยว่าเราเปลี่ยนแล้วหรือยัง เราต้องสังเกตจากระยะของตัวแผนที่อะว่าเราเข้าใกล้ศัตรูมากพอหรือยัง ถ้าเราเข้าใกล้แล้วแปลว่าเราน่าจะเปลี่ยนสัญญาณแล้วนั่นเองครับผม แหมแหมแหม
敵モビルスーツ撃破。
ในหนังอะมีความยุ่งยากมากกว่า ไม่ใช่หนังสิในเนื้อเรื่องอะ
味方機が撃破されました。
ในเนื้อเรื่องมีความยุ่งยากมากกว่า เราเห็นมิตรเป็นศัตรู แต่มิตรของเราอ่ะ
中継地点を敵に確保されま、
ก็เห็นเราเป็นศัตรูด้วยเช่นเดียวกันเออ
味方機が撃破されました。
มันไม่ใช่การปลอมสัญญาณไง แต่มันเป็นการเปลี่ยนสัญญาณอ่ะ เออ เปลี่ยนสัญญาณ ฝ่ายซีออนเป็นสหพันธ์ เปลี่ยนจากสหพันธ์เป็นซีออน เลยยุ่งยากครับผมในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีความยุ่งยากพอสมควรเลยถูกยกเลิกการใช้งานเยอะเลย <laughs> ไอ้ตัวนี้เลยไม่ได้ออกไปรบจริงนะครับผมเออเสียดายมาก ก็เนาะคนขับต้องมีประสบการณ์มีความสามารถในการแยกแยะ ถึงจะใช้งานได้ดีๆ ส่วนในเกมเนี่ยคือดีเลยนะเขาทำมาให้ดีมากเลยอะ สัญญาณแบ่งฝ่ายไม่มีการเปลี่ยนไง แต่ฝ่ายศัตรูจะเห็นว่าเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนแค่ตัวของเราเอง
敵モビルスーツ撃破。
จิมเก้ครับจิมเก้ <laughs> จิมสายรอบเลนเออไม่ใช่ดิสายปลอมแปลงเออไม่โดนคนเว้ยนั่นแหละมันมีคนอยู่
撃破されました。
ฟาดอีกทีไม่โดนอีกแล้วอะไรวะ เนี่ยมันมีคนอยู่ตรงเนี้ย ไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ย มึงสักอะไรมาหรือเปล่า เออเนี่ยโดนจนได้แหม
モビルスーツ撃破。
โอเคต่อ เราปลอมแปลงสัญญาณแล้ว เนี่ยมันก็คิดว่าเราเป็นพวกเดียวกับมันนี่แหละเออฟาดไปสักทีสวัสดีเพื่อนเราเพื่อนเดียวกันพวกเดียวกันพวกเดียวกันพวกเดียวกัน พวกเดียวกันนี่แหละกูเป็นไส้ศึกไส้ศึกเออไส้ศึก <laughs> เป็นไส้ศึกเว้ยเออ พวกเดียวกันพวกเดียวกันเพื่อนไม่มีอะไรพวกเดียวกันเอ้ย อืมบอกกูไม่เชื่อมึงแล้ว <laughs> กูเห็นมึงยิงกูกับตา
中継地点制圧確認。
พวกเดียวกันพวกเดียวกันอย่าพวกเดียวกันเราเป็นพวกเดียวกัน อย่าทำอะไรเราเลยเราเป็นพวกเดียวกัน เออสักทีอ่ะ เฮ้ยพวกเดียวกันพวกเดียวกันพวกเดียวกัน <laughs> บอกมันปลอมได้แต่สัญญาณนะครับผมถ้าเกิดว่ามองด้วยตาเปล่าก็รู้อยู่ดีว่าเป็นของปลอมอ่ะอืม
味方が敵モビルスーツ撃破。
โอเคขอบคุณมาก <laughs> ดีจริงๆเพื่อนเราช่วยไว้พอดี
撃破されました。
ฟาดไป ฟาดไปฟาดไปอ้อย
味方機が撃破されました。
ไอ้ตายแล้วว่ะ พวกเดียวกันเพื่อนพวกเดียวกันพวกเดียวกันเออพวกเดียวกันบินเลยแล้วละเออรู้ตัวซะ มันเห็นขาเรามั้งมันเลยรู้ตัวเนี่ย เออ ตาย แต้มเรายังตามอยู่เลยอ่ะ
撃破されました。
ออกทางนี้แล้วกันพวกเดียวกันพวกเดียวกันนี่พวกเดียวกัน <laughs> แล้วก็กลับเข้าไปเออพวกเดียวกันพวกเดียวกันไม่มีไรไม่มีไรยิงพลาดยิงพลาด กูยิงพลาดเพื่อนโทษที <laughs> ความสัญญาณอยู่ แหมแหมไปทางเดิมไปทางเดิมออกทางเดิม ออกทางเดิมจะได้เห็นว่าเป็นพวกเดียวกัน หลบไปดีไอ้เบอร์หก จริงเอออันนี้ไม่ต้องหลบแล้วอยู่ใกล้เกิน
味方が敵モビルスーツ撃破。作戦残り時間にふんです。
พวกเดียวกันพวกเดียวกันไม่มีอะไรพวกเดียวกันพวกเดียวกัน <laughs> โดนอีกแล้วเออจิมเทรนเนอร์เนาะพวกเดียวกัน อ้าวตัวเดียวกันกับเรานี่หว่าเออ Camouf เหมือนกันมึงไม่ใช่พวกเดียวกับกูเพื่อน มึงไม่ใช่พวกเดียวกับกูเออ <laughs> กูเป็นซีออนมึงก็ติดฐานสหพันธ์มาเต็มมากไม่ใช่ฐานดิโลโก้เออ
調子いいみたいです。
โลโก้ม้าเลยเมื่อกี้ ฟาดอะไรเออ เอ้ยโอ้โหพุ่งมาได้ไงวะเนี่ย อียาดิเราเป็นพวกเดียวกัน
戦闘継続に問題なし。
แต่ทำอะไรเลยพวกเดียวกันพวกเดียวกัน พวกเดียวกันพวกเดียวกันรู้จักไหมคำว่าพวกเดียวกัน เอ้ยเทรนเนอร์เทรนเนอร์มาอีกแล้ว
味方お願いします。
ตัวนี้มันเหมาะกับการชุลมุนจริงๆ <laughs> เออเหมาะกับการชุลมุน แบบไม่ใครรู้ว่าใครเป็นใครเออ อย่าดิเราเป็นพวกเดียวกันยิงเราทำไมเนี่ย อี แน่อย่าอย่าไม่เอา
モビルスーツ
ชุลมุนพวกเดียวกันพวกเดียวกันข้างหลังเนี่ยพวกเดียวกัน
損傷増加。
ใครวะเทรนเนอร์ไม่ใช่นี่วะ เทรนเนอร์นั่นแหละเปลี่ยนสีมาโถย พวกเดียวกันพวกเดียวกันพวกเดียวกันเพื่อนไม่มีอะไรพวกเดียวกัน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  พวกเดียวกันพวกเดียวกัน
もう立ちません。脱出してください。
จะหมดเวลาแล้ว
味方機が撃破されました。
เออฟาดสักทีเถอะไม่หวัดไส้เทรนเนอร์เนี่ย เออฟาดอีกสักทีเทรนเนอร์กูเป็นพวกเดียวกับมึง มึงไม่รู้หรือไงเรียบร้อยเทรนเนอร์ร่วงไปแล้วเออไอเทรนเนอร์อีกตัวก็ร่วงแล้วร่วงสองเลยว่ะสุดยอด จัดการมันเลยเรียบร้อยเย้เราชนะ <laughs> สนุกดีนะตอนปลอมเซนเซอร์สนุกดีมันชุลมุนดีครับผมเออเล่นให้ดีเนี่ยถือว่าตัวนี้เหมาะสมมากกับการปลอมแปลงสัญญาณโอเคก็จบลงเพียงเท่านี้กับตัวของจิม Camouf นะครับผมหรือว่าจิมเกนั่นเองเจอกันใหม่ตัวต่อไปสวัสดีครับผม